สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายสมัยสิมาตกแต่ง กิ่งบักเขือเปราะเด้อค่ะสิมาตัดออกค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นเชื้อรา เชื้อราลงบักเขือนี่ค่ะต้นนี้พี่น้องนี่ค่ะ เสียเลยค่ะต้องมาตัดออกค่ะ ตัวใดที่เชื้อราลงก็สิตัดนะคะ แต่ส่วนใดที่เชื้อราบ่มีก็สิ ปล่อยไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดเครือตัดหยังออกนำค่ะ เชื้อราต้นนี้หลายค่ะพี่น้องนี่ค่ะตัดออกก่อนจ้า หน่วยเพิ่นก็ติดอยู่ได้ค่ะ แต่หน่วยเพิ่นเชื้อรามันหลายโพดค่ะ สิตัดเครือเถาวัลย์ที่เพิ่นเกาะในต้นไม้ออกค่ะ หน่วยใดที่ใสๆที่พ่อเก็บยายสมัยก็สิเก็บออกมาไปแจวน้ำพริกค่ะ ตัวนี้สิตัดออกค่ะกิ่ง ใบเพิ่นเพียขึ้นจ้ะ มะเขือต้นนี้แซ่บค่ะกรอบ ค่ะ ต้นสูงเกือบ ซ้ำยายสมัยเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะจ้ะ หลังจากตัดแล้วก็สิกวาดกวาดเอาใบ ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักค่ะ นี่ค่ะ เอาไปใส่หมักใบต้นไม้ไว้เนาะค่ะเนาะเป็นปุ๋ยหมักได้ค่ะ หน่วยแก่ก็มีเลยค่ะนี่ค่ะหน่วยแก่เพิ่นเดี๋ยวไปตากหน่วยแก่ก็สิเก็บไปตากค่ะพอเพิ่นแห้งเฮาก็มาแกะเม็ดออกค่ะไว้เพาะ เพิ่นก็สิได้พันธุ์บักเขืองามๆค่ะมาไว้แจ่วเนาะค่ะเนาะบักเขือพันธุ์นี้สิกรอบค่ะบักเขือเปราะ แกงเขียวหวานแซ่บๆพี่น้องนี่ค่ะเชื้อราลงใบใบนำลำต้นนำค่ะก็สิค่อยๆลิและตัดออกค่ะ เอาไว้แต่ต้นใดที่เพิ่นบ่มีเชื้อราลงเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตัดออกค่ะแบบนี้แบบนี้เราต้องลิออกค่ะ ปลูกใส่เข่งก็ได้กินได้ค่ะบักเขือนี่หน่วยงามนำค่ะ เครือใหม่เพิ่นก็เกาะหลายๆได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ต้องตัดเอาเครือใหม่ออกนำเพิ่นเกี่ยวต้นไหมคะ หน่วยก็งามอยู่ได้ค่ะนี่
หน่วยเพิ่นอ่อนอยู่ค่ะ
ใสเลยค่ะกรอบ วัชพืชขึ้นก็ตัดวัชพืชที่ขึ้นมา ดินมันงามค่ะต้นไม้ที่เกิดนำก็งามไปนำค่ะอันนี้ก็บักม่วงใส่เข่งไว้ค่ะ หนอกหูกาแน่เด้อค่ะพี่น้องกาหลายอีหลีค่ะ กาเพิ่นบินมาสิกิน ไข่ไก่ค่ะหลังบ้านไหมค่ะ ในหน่วยงามๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะมะเขือเปราะ
หน่วยกำลังงามค่ะตัวนี้เกี่ยวบ่ขึ้น
หน่วยกำลังพอกินเด้อค่ะพี่น้อง หน่วยอ่อนๆค่ะนี่ค่ะ แจ่วป่นแซ่บๆเด้อค่ะส่ำนี้ ใบจั่งซี้ก็ต้องตัดออกค่ะ เพราะว่าเพลี้ยไฟเพิ่นลงไหมค่ะ เดี๋ยวสิลองเอาน้ำสะเดาที่หมักไว้มาหดเบิ่งค่ะ เพื่อได้ เพื่อเพิ่นตายแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เสียดายต้นบักเขือค่ะ งามๆค่ะพี่น้อง ต้นบักเขือกำลังงาม เพิ่นกำลังออกดอกออกหยังเนาะค่ะเนาะ ได้กินสามสี่เทื่อละค่ะบักเขือต้นนี้ ตำใส่บักฮุงก็แซ่บได้ค่ะ ตำส้มบักฮุงแล้วใส่บักเขือจักหน่อยแซ่บๆค่ะพี่น้อง สิมาเบิ่งทั้งพีค่ะ ยอดพุทราหิมะขาวเด้อค่ะพี่น้องก็สิตัดยอดเพิ่นออกค่ะ เพราะว่าต้นเพิ่นสูงแฮงค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกใส่เข่งไว้ค่ะ มีเวลาก็สิเอาลงไปไว้นาค่ะ ยอดงามๆเพิ่นก็สิเล็มยอดออกค่ะ หลังจากตัดแล้วก็สิเก็บกวาดค่ะ บริเวณให้สะอาดค่ะพี่น้อง ต้นมะเขืองามเลยค่ะ ปลูกใส่เข่งนี่งาม เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยได้ ดีไหมคะ ถ้ามีนมกินเหลือหรือว่าเปลือกไข่เปลือกหยังก็เอาใส่ในเข่ง ต้นมะเขือก็สิงาม หน่วยแก่ก็สิเอาไปตากค่ะ ขอบคุณทุกท่านหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ยายสมัยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายสมัยแหน่เด้อค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ